สวัสดีจ้า พบกับช่อง Fc numfon นะจ๊ะ มื้อนี้น้ำฝนสิมาเฮ็ดไอ้อาหาร น้ำฝนสิมายำมะเฟือง เฟืองเด้อจ้ะ เก็บมา เก็บมาม่วนหน่วยหน่วยมันหล่น เก็บมาจากบ้าน แช่ แช่ตู้เย็นไว้โดน โอ้ย มันช้ำแล้วมันเน่าอ่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดหากินมันบ่เน่าก็มีเด้อจ้า แต่ว่าแบบว่าเราบ่ได้ใช้สารอิหยังเนาะ มันก็เลยสิมีช้ำแหน่ แบบว่าเพิ่นเก็บ เก็บจากต้นที่มันหล่นน่ะนะ บ่ได้ บ่ได้ปีนขึ้นไปเก็บบนต้นมัน เก็บมาถุงบักใหญ่ แช่ตู้เย็นไว้ เฟืองน่ะมันก็สิออกเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อย มันบ่ทันละสุกเนาะ เดี๋ยวน้ำฝนสิเฮ็ดยำมะเฟืองให้เบิ่ง เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลย ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า โอเคจ้า เราสิมาเลือกมะเฟืองเอาส่ำพอกินเนาะ แล้วก็เราสิมาล้างมะเฟืองก่อน มะเฟือง ภาษาอีสานก็เอิ้นบักเฟือง เดี๋ยวเราจะมาล้าง ล้างน้ำเปล่าสักสอง สองน้ำ นี่ก็เป็นมะเฟืองที่เก็บมาจากบ้าน มันก็สิช้ำแหน่นะ เน่าแหน่ก็มี แต่กินได้อยู่ เราต้องปาดไอ้หม้องที่มันเน่าออก เราก็สิเลือก เลือกแค่พอประมาณ นี่มันเน่าแล้วถิ้ม ถิ้ม เลือกหน่วยที่แบบว่า งามงามมา เอามาล้าง ล้างน้ำเปล่าสักสองน้ำก่อน เพราะว่าน้ำฝนเก็บมะเฟืองหน่วยที่มันหล่นใต้ดินน่ะนะ อาจสิมีขี้ดินติดอยู่จั่งซี้ ที่ก็มีหญ้าจั่งซี้น่ะนะ เราก็ต้องมาล้าง ล้างสักสองรอบก็ดีอยู่เด้อพี่น้อง เราล้างแล้ว เราล้างแล้วบัดนี้เราก็สิมาหั่น หั่นบักเฟืองเนาะจ้ะ มาเริ่มหั่นกันเลยเนาะ เราจะเริ่มหั่นแนวจั่งซี้ แนวขวาง หั่นมะเฟืองให้พอดีคำ อืม มันเป็นรูปดาว น่ารักจังเลย เป็นรูปดาวล่ะพี่น้อง หั่น เฟืองนี่น้ำฝนเก็บมาจาก เอ่อ บ้าน บ้านญาติของคุณพ่อ มันมีต้นมะเฟืองหลายต้น เพิ่นว่าให้ปีนขึ้นไปเก็บข้างบนต้น แต่ว่าเรา เราก็ย้านไอ้กิ่งไม้มันหัก หักมาบ่มีหล่นลงมาบ่มีอะไหล่เปลี่ยนเลยเนาะ มันก็เลยเก็บ เก็บเอาข้างล่าง เก็บเอาหน่วยที่มันหล่นข้างล่างนั่นแหละ หน่วย หน่วยที่มันหล่นข้างล่างก็ ก็ยังกินได้อยู่นั่นน่ะ มันก็หลายแล้วเดะนั่นน่ะ สองหน่วย กินเบิดบ่น้อนี่ หั่น เสียงเกมผู้ใหญ่บ้าน เสียง เสียงเกมผู้บ่าวพื้นบ้าน กำลังยิง ยิงแบบรัวรัว บ่รู้สิมีไผกินนำบ่ มันก็บ่ค่อยส้มปานใดเนาะ แนวมัน เดี๋ยวจะชิมก่อนว่ามันส้มบ่ อื้อหือ ส้มส้มหวานหวาน หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นรูปดาวน่ารัก น่ารักจัง เดี๋ยวเราสิมาปรุงกันนะคะ เราจะเริ่มมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ใส่ผงนัว กระปุก กระปุกนี่เรารีไซเคิลแบบว่า ประหยัด ยุคนี้ยุคประหยัดนะคะ <laughs> ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วไป ข้าวคั่วนี่เราตำเอง ข้าวคั่วนี่เฮ็ดจากข้าวเหนียว ข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียว แล้วเอามาคั่วให้มันเหลือง เหลืองเหลืองไหม้ไหม้ แล้วเราก็มาตำให้ละเอียด แล้วก็มาใส่ ใส่พริกผง ช้อนหนึ่งเนาะ จั่งบ่เผ็ดหลาย หอมแดง ซอยบางบางหอมแดง น้ำปลา ขาดบ่ได้เลย นี่ปลาแดก ของแซ่บ อืม กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาเลย อืม น้ำลายแตก แล้วก็มาคลุกเคล้า หอมข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขออนุญาตคลุกในไอ้หม้อเด้อค่ะ พอดีอยู่บ้าน มีหม้อใบนี้ว่างก็เลยเอามาเฮ็ดใส่อาหาร หอม หอมข้าวคั่ว เสร็จแล้ว ตักใส่จาน โอเค ตักใส่จานแล้วนะคะ ยำมะเฟือง ลืมอย่างหนึ่ง ลืมใส่น้ำตาล สำหรับคนบ่ค่อยกินหวานก็บ่ต้องใส่นะคะ สำหรับคนที่มักกินหวาน ยำมะเฟือง เป็นรูปร่าง อืม
ยำจั่วๆตัว
แซ่บ ถ้าคนกินหวานก็ใส่น้ำตาลสักหน่อยหนึ่งก็ดี ดีกันนะคะ ยำมะเฟือง ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ยำแบบลาวๆใส่ ใส่น้ำปลาแดกจั่งซี้นะ อืม เป็นรูปดาว เพราะว่ามะเฟืองมันเป็นเหลี่ยมๆเนาะ เราก็หั่นขวาง ก็น่ากิน ขอตัวไปกินมะเฟืองก่อนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดบ่ทันละ กดติดตามก็กดติดตามให้น้ำฝนแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า